เคาะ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 แตกเคาะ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 มันข้ามได้ไหมเนี่ยตรงนี้ไอ้กูแตกไป4แล้ว5ลุงมาหน่อยโอกาสตั้ง 1% เลยนะเว้ยไอ้เต้ยไอ้เต้ยนี่แรงสุ่มแรงเอ้ยกูเนอร์แล้วตอนนี้แรงสุ่ม
และภายใน EP นี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มหาการ์ดพุกันด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ไหม
ก่อนที่เราเปิด
หาการ์ดกันตอนนี้ใครยังไม่ฟาร์มวาคาน่าตอนนี้ต้องรีบฟาร์มด้วยนะครับเพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้วเราจะต้องฟาร์มกิจกรรมและเอามาซื้อการ์ดครับซึ่งการ์ดเป็นของวาคาน่าเราจะใช้ทั้งหมด6ใบ
และ ผู้แสงเจิดจ้าเราจะใช้ทั้งหมด6ใบ6ใบคูณ 2,000 เท่าไหร่ 12,000 12,000 เราฟาร์มอันนี้1ทีได้ทั้งหมด15 15หุ้ยต้องเล่น800ทีเลยเหรอ อ๋อได้150 150 150คำนวณผิด
สรุปคำนวณแล้วคือเราต้องลงทั้งหมด80รอบครับแล้วก็มาลง auto ซ้ำได้เลยแต่การที่เราจะลง auto ซ้ำได้เราจะต้องผ่านด่านนั้นก่อน
ผมก็กดไปเลยครับ
80รอบคำนวณอย่างดีแล้วว่า 10รอบเนี่ยจะได้พอดีเลยทั้งหมดส่วนของเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะครับว่ามันขาดเท่าไหร่คือไอ้แต้มเนี่ยแหละที่เราเอาไปแลกคือของผมเนี่ยแลกแค่การ์ดครับแต่ถ้าอยากแลกทั้งหมดก็ต้องคำนวณใหม่ดูว่ามันทั้งหมดต้องใช้เท่าไหร่เราก็ต้องปล่อยแล้วก็ไปทำอย่างอื่นอาบน้ำกินข้าวไปกลับมาค่อยมาดูใหม่เพราะตอนนี้มันยังไม่มีระบบออฟไลน์แต่คิดว่าในอนาคตน่าจะมีนะฮะนี่ครับเราได้มาทั้งหมด
80 6ใบ
6,150 ผมก็ไปซื้อเลยทั้งหมด6ใบ
นี่ดู หลันหัวใช่ไหมนี่ไงดู skill นี่ไง
ผลดารา
นี่
ที่ skill อะไรสอนเวท
อันนี้ของดีนะจะเอาไว้ใช้ฟาร์มนะแบบบะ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 อันนี้ใส่สอนเวทกับน้ำแข็งทิ่มแทงไปเพราะว่ามันเป็นตัวน้ำไง
น้องน้ำจู่จ้า
เป็นธาตุน้ำเนี่ยธาตุน้ำเห็นไหมเนี่ยมันมีไม่กี่อันเองอะที่เป็นธาตุน้ำอะอันนี้เขามีระบบใหม่มาแล้วนะรอบก่อนที่ผมบ่นไปก็คือตัวแปรเห็นไหมคือเราสามารถเปลี่ยนตัวแปรได้นะครับ
แล้วไอ้ที่เป็นรูปอันนั้นนะต้องเอารูปอะไรอะพี่
รูปไอ้นั่นรูปไอ้นั่น ตัวแปรเหรอ
ไอ้นั่นน่ะไอ้
ตัวแปรใช่ไหม
อืมนั่นแหละรูปไอ้ที่
ไอ้กูบอกตัวแปรนี่ไงมึงเขียนไหมตารางค่าตัวแปร ถามว่าอันไหนดีใช่ไหมก็คือกดดูตรงนี้เลยกดดูตรงไหนวะมันจะบอกว่า attack อะ
ไม่ skill มันจะเป็นไอ้นี่หน้าลูกเต๋า
สรุปรู้ปะเนี่ยพี่ทาม
มัน
รู้แป๊บนึง
สรุปรู้หรือไม่รู้
มันดูตรงไหนวะอันนี้ไม่ได้บอกว่ามันเพิ่มเท่าไหร่เหรอ
เออมันต้อง
หรือมันเป็นของตัวละคร
เออของตัวละครใช่
มันเป็นของตัวละครอันนี้ไม่บวกไอ้เต้ยแม่งอย่ามั่วดิ
อ๋อ skill คือไม่บวกใช่ไหม
มันจะต่างที่หน้าลูกเต๋าไงมันจะได้แบบ
นี่
skill กดอัพได้เลยใช่ไหมมั่วๆได้เลยใช่ไหม
กูก็เกือบเวอร์แล้วอ่ะเนี่ยดู
อืม
โอเค
เนี่ยเห็นไหม Justice เห็นไหม Justice นี่จะเป็นแนวแบบพวกอินดี้อ่ะติดๆอ่ะสมมติว่าผมอยากได้ตัวน้องหลันหัวแรงๆเนี่ยแนะนำก่อนจะทำ C อ่ะก่อนจะทำเป็น C5 C6 C7 C8 อ่ะมันเต็มแค่ C5 เราควรที่จะผมจะมีหลายตัวเนี่ยผมยกตัวอย่างให้สมมติว่าเราจะทำตัวนี้
Hello.
โรซาเลียใช่ไหมตัวนี้โรซาเลียมันเป็นไอ ผมเรียกชื่อไม่ถูกว่ะมันคือ The High Rifan เราควรที่จะแปลงร่างมันก่อนอย่างเช่นอันนี้เราก็ควรที่จะแบบเปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อนพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยไปรวมเป็น C มันก็จะแบบ of God of the Year
ลุแสงเจิดจ้า
ตัวมันก็จะแรงมากๆเลย
แล้วอีกตัวหนึ่งใช้อะไรกันอ่ะตอนนี้ใช้หลันวัววาคาน่า
ตอนนี้ใช้ตัว damage หมดเลยเพราะเราเคลียร์ด่านแต่ถ้าเราเริ่มไม่ไหวเราต้องเอาตัวฮิวไป
สุดท้ายเลยเราต้องปั้นเกือบหมดเลยเพราะต้องใช้ในการไต่ด่านอย่างน้องเลจีน่าเนี่ยตัวฮิวก็สำคัญมากแต่ช่วงนี้เนี่ยไว้ในกุก่อนเพราะยังไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นตอนนี้เนี่ยตัวละครผมเต็มไปหมดเลยครับผมยังไม่ได้รวมแต่ผมยังไม่รู้ว่าผมจะปั้นตัวไหนก่อนดีแต่จริงๆมันน่าจะต้องปั้นเกือบหมดแหละ
ควรรวมซีให้ตรงกับตัวแปร
โอเคงั้นเอาอันนี้ก่อนโคฮาคุสายโจมตีใช่ไหม อันนี้น้องๆหนูๆทำตามได้เลยก่อนอื่นเราดูก่อนตัวแปรอันไหนคือตึงโจมตีเนี่ยได้เป็น The Devil ป่ะนี่ไง The Devil โจมตีเฮ้ย Strength นี่มีเลือดด้วยอันนี้บวกพลังโจมตีเวทนี่หว่าอันนี้ The Devil บวกโจมตีกับโจมตีเวท
ใช้อะไรนะดีวิวอ่ะใช้อะไรจบอะไรจบ
อันนี้โจมตี น่าจะ Strength นะน่าตัวเนี้ยโคฮาคุอ่ะไอโคฮาคุโอ้โหคืออันนี้คือตัวแรเลยมันเป็นตัวกายภาพมันเป็นตัวกายภาพนะตัวกายภาพแนะนำเป็นตัวเองเพราะว่าบวกพลังโจมตีกับพลังชีวิตต้องเป็นรูปแมวอันนี้มันจะเป็น5 5ถ้าเรารวมก็จะกลายเป็น5 5 5 5 5 5
แต่แพทย์ผู้แนะนำเชี่ยวชาญบอกให้ย่อยเลยครับพวกตัวกระป๋องกระแป๋งเนี่ยฮะก็คือหมดแยกส่วนมันจะได้เป็นเหมือนเพชรเอาไปแลกของอีกทีหนึ่งแล้วก็ได้พวกใบ EXP ด้วยผมก็กดแม่งเลยครับตามผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้เราจะย่อยเป็นเพชรซีลิเทียเหล่านี้จะถูกแยกส่วนแล้วไม่สามารถย้อนกลับได้ไปเลยครับ ได้เป็น EXP กับเหรียญ
ไอเหรียญที่เราได้มาจากการย่อยการ์ดเนี่ยมันจะอยู่ที่ร้านแลกความทรงจำครับเนี่ยมันจะมีของแลกเต็มไปหมดเลยก็ต้องดูว่าเราขาดอะไรก็เอามาซื้อได้บางอย่างเนี่ยก็จำเป็นในเวลาที่เราต้องการ
แนะนำว่าไอ้ตรงนี้จากที่ผมได้ลอง craft มานะสิ่งที่หายากที่สุดตอนนี้เลยก็คือพวกเป็นเนี่ยอันนี้เอาไปซื้อของเอาไปเปิดตู้กาชาได้อันนี้แลกกาชาได้ถูกปะล่ะแต่ว่ามันจะใช้10อัน หรือว่าจะเอาไปเป็นพวกเพชรก็ได้เนี่ยพวกแร่ธาตุในการอัพอะเพราะว่าบางแร่ก็หายาก
ตอนนี้เราย่อยไปก่อนครับเพราะยังไม่รู้ว่าต้องใช้ทำอะไรไหมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวอนาคตได้ใช้แน่นอนอีกหนึ่งจุดที่น่าสำคัญคือเงินครับหลายๆคนเงินจะหมดแต่ผมจะพาไปปั๊มเงิน
มีเงิน3 ล้านพี่เอาตังค์ไปใช้ทำอะไรหมดวะพี่ทำตีบวกเหรอ
ตังค์มันเอาไปใช้ซื้อของเนี่ยพูดปุ๊บอีเซไกเห็นปะ แล้วไปที่สลับร้านค้าอันนี้ต้องซื้อทุกวันนะ
เซไกสลับร้านค้า
เนี่ยอันเนี้ยยาดมอะ
แล้วถ้าตังค์หมดอ่ะ
กำยานโอสถ
ตังค์หมดก็ โทรบอกพ่อบอกแม่แล้วไปที่ พาราดอนภาพ นี่ Battle Pass
ถ้าพี่ซื้อหมดเลยไหมพี่ทำ
จัดให้หมดเลยเพิ่มเลเวลไปเลยนี่วิธีการตังค์หมดเห็นไหมแล้วกดเลยยืนยันเป้ง ไป60แล้วแล้วมาแล้วคุ้มสุดมาแล้ว นี่มาแล้ว 14M
หาเงินแบบรุ่นใหญ่
ใครตังค์หมดมาเติม Battle Pass ตรงนี้นะของดีได้นี่ด้วย
พอมีเงินแล้วก็จัดไปเลยครับเข้าไปที่ร้านค้าอิเซไกครับซื้อให้หมดเลยครับพวกที่เป็นใช้เงินซีนีเพราะว่าของพวกนี้จำเป็นมากๆบอกเลยว่าไม่พอใช้แน่นอนของพวกนี้จะช่วยได้เยอะ
บอกเฮียฮงเหมาหมดส่วนอันเนี้ยเก็บไว้ก่อนแล้วกันมีน้อยร้านจีชอย
อันนี้รู้จักด้วยเหรอร้านนี้
รู้จักซื้อเป๊ปซี่ร้านแกบ่อยอย่าลืมมาทำ quest นี่กันนะของวาคาน่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปิดแล้ว
เล่นแล้วซื้อทุกอย่างให้หมด
แบบว่าอยากได้ของอะครับ
ป่าดงดิบซุ้มโจรป่าไปดูซุ้มโจรเลย
พาไปดูซุ้มโจรเลยโอเคแต่ว่าเดี๋ยวขอซื้อของก่อนนี่ครบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย นี่โอเคเราได้การ์ดครบแล้วนะครับของดีนะที่เหลือก็มาฟาร์มซื้อทองซื้ออะไรเนี่ยก็แต่ว่ามันแลกกับ stamina นะครับอันเนี้ยแนะนำว่าก็ซื้อพวกนี้ กาชาเอาไปแลกของยาดมยาหม่องตาถ้วยทองนะครับ เอานี่แหล่งสุ่มซ่องโจร มันไม่ได้เก่งเลยนี่หว่าไอ้ซ่องสุ่มโจรเนี่ย
แต่ถ้าผมไม่ไหวชั้นสี่ทำไงนี่
ยืมตัวเพื่อน
ยืมอย่างไรผมเริ่มไม่ไหวแล้ว
add เพื่อน add Apologize มาให้น้องใครไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวกูไป add อีกคนนึงมาเหมือนกัน <laughs>
<laughs>
กูก็ไม่ไหวเหมือนกันนี่แหล่งสุ่มแหล่งเอ้ยกูเนอร์แล้วตอนนี้แหล่งสุ่มแห
แหลงใต้ชัดหนัด
ล่งช่องสุ่มพวกโจรโอ้โหเฮ้ยกูเป็นเหนือได้ยังไงวะเนี่ย
มาถึงฟังก์ชันตีบวกเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ตีครับมันทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมากๆแนะนำว่าให้ตีขั้นต่ำไปก่อนบวก10ก็ได้ครับเพราะของเนี่ยมันจะใช้ไปสักพักหนึ่งเลยเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่ของพวกนี้เพื่อไปฟาร์มของที่มันโหดกว่าแล้วก็ตรงสายกว่าพอตีบวกเสร็จแล้วเพิ่งมาเห็นว่าเฮ้ยการ์ดวาคาน่าผมยังไม่ได้ผสมนี่หว่าจัดไปแล้วครับ
ฮะ
C5 แบบตึงๆบอกเลยว่าแรงจัดครับ C5 เหมือนไก่ย่าง5ดาวพูดแล้วหิวเลย
ไก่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  ไก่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 
เอ้ยมีล้มเหลวด้วยเหรอเอาดีๆเด้อพี่น้องเฮียทำเล่นไปนะ
ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีชุดขายด้วยครับมันเป็นชุดตามธาตุเลยเราสามารถซื้อได้ครับผมก็เลยคิดว่าเราจะมาซื้อให้ชุดวาคาน่าสักหน่อยเพราะวาคาน่าเราคือตัวแบกเนี่ยเราก็จะได้มาทั้งหมดเป็นชุดแสงตั้งแต่หัวจรดเท้าครับผมก็ได้ตีบวกทุกอย่างอย่างละ10แต่ดูเหมือนว่ารองเท้าเนี่ยถ้าใส่แล้วมันจะได้โจมตีเลยผมก็เลยคิดว่าเราจะบวกไปไกลๆเลย
บวก15ดิ 80%
อันนี้29
เอ้า ทำไมมันหยุดอ่ะ
2991
อ๋อเราไปกดหยุดเอง 12 13
โอ้โหเฮียทำไมห่างกันเป็นพันเนี่ยสัตว์ พี่ทาม
13มีเพิ่งตีอยู่14 15
ไอ้เฮียทำไมห่างกันเป็นพันเลย
16อ๋อ15อยู่นี่หว่าเฮียเมื่อกี้มันยังไม่16เลยบวก20เลยใช่ไหม เอาดีๆรองเท้าเราบวกเท่าไหร่กันไอเต้ยรองเท้าบวกเท่าไหร่
ง่ายครับคุณมา
เอ้ยเขาบอกให้บวก20 ไปเลยหรือเปล่า
ไม่แต่ถ้าเหลือก็บอกพี่สิน้องๆดูไปมึงบอกให้น้องๆดูไป
โอ้มันเหลือ
ไม่อันนี้ของมันเทพอยู่กอดมันเพชร
กล่องมันเพชรนะอ่ะ ที่บวก20ให้น้องๆดูไป17 30% แตก17 30% เคาะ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 แตกเคาะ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 มันข้ามได้ไหมเนี่ยตรงนี้ไอ้กูแตกไป4แล้ว5 6แตก7แตก8ติด แตก แตกติด แตก ไอ้เหี้ยมัน 5% เองนะเว้ย
ตีไปดิตีไป
ตีไปหินกูจะหมดเลย
แล้วทำไมอ่ะ บวกไปเรื่อยๆพี่
อ่ะ
บวกไปให้เด็กมันดู
ติดก็ได้ทันทีแรก 5% แตก1
ตีไปเรื่อย
แตก2แตก3
ๆ
แตก4สวยต่อเนื่องปลดล็อกแล้ว ติดติดติดแล้ว
เฮ้ย
แตก 1หินกูจะหมดแล้วอุ้ยโอ้โห4 หินทีละ 4 แตกมันมีคุกกี้เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะคะได้จากกิจวาคาน่าแลกได้
เฮ้ย 2% มึงโอ้โหเฮียมึงจะกอง
ชิบหายแล้วไง แล้วมันมาเหลือเท่านี้ละนี่ไงคุกกี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอ่ะกดต่อ ไอ้เฮีย 2% หรอกูเพิ่งเห็นเอ้าติดเฉยเลย
เอ้า
โอ้โหเหี้ยเวอร์จัด
ไอ้เฮีย
โอ้โห
เนี่ยพลังโจมตี2,000เลยมึงดูดิรองเท้ามึงอะ
โอ้โหกดมั่วๆดิ
เวอร์ปะ
เป็นไงไอหินขัดเกลาไอหินเพิ่มชั่วก็ไม่จำเป็นเน้นดวงเอาอย่างเดียวเลยแล้วคือหินกูหมดพอดีเลยอ่ะ
แอคเลยอะ แล้วติดแล้วแอคเลยไง
คือแอคเลยอ่ะคือแอคเลยรองเท้าพี่บวก20อ่ะ ไปลุง
ไม่ได้เลยว่ะ
ไม่มาวะสีทองอันนี้สีทอง ลุงมาหน่อยโอกาสตั้ง 1% เลยนะเว้ยไอ้เต้ยไอ้เต้ย ข้ามเลยบะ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 โอ้โหไฟพิษล่าเฮียเอ้ยเอาว่ะเปิดแกล้งไอ้เต้ยหน่อยดิ เฮ้ยใบนี้หรือเปล่าวะ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
มาดิกูกดไปนี่ไง
ยังไงครับพี่ไอเพนเปิดยัง
เศษเสี้ยวแห่งความหวังไง
มีแล้วมีแล้ว
เฮ้ย skill นี้ไม่ดีนะคะไม่ต้องใช้เศษมาแลกก็ได้ค่ะพี่ไทม์คือแลกมาแล้วแล้วบอกว่าไม่ดีอ่ะ เอาดีๆ มันไม่ดีหรอไม่ดีแล้วเขาจะมาขึ้นตรงหน้าตู้ตรงนี้ทำไม
จริงนะอันนี้นะนี่ตั้งคำถามได้เลยนะ
อันนี้คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะถ้าบอกว่าไม่ดีเนี่ย เป้ง ปัง โป้ง แต่ว่าไม่เท่าไหร่ครับ โดนจู้จ้าไปดิ ปะ ไม่ตายว่าแข็งจัดนี่ไงครับตัวแรงอยู่นี่ไง ตัวแรงเราคือวาคาน่าไง Victory
ยังเหลือพวกดันบอสหรืออะไรหลายๆอย่างที่ผมยังไม่ได้พาลุยเลยเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาลุยกันบอกเลยว่าดันบอสพวกนี้ต้องไปฟาร์มของให้ตรงสายก็ลองไปลุยก่อนนี้เนี่ยเราต้องไปฟาร์มชุดใส่ให้พวกหลันหัวแล้วก็เลโอเนสกันก่อนเพราะไอ้2ตัวนี้ไม่มีชุดเลยแล้วภายในอนาคตเดี๋ยวมีระบบ
แต่อีก
guild war มาเราจะได้มาเห็นการตีกิลของเกม Kyrie Terra กันครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสนุกไหมใครจะเข้ากิลเอเตรียมตัวไว้เลยนะครับระวังพลาดเดี๋ยวคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง